เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว ภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุขรับแลกความฝันที่คลาส
สวัสดีครับผมเต้ ClassicCar Caravan นะครับช่วงนี้เจอกันบ่อยนะครับ วันนี้พามาดูกันกับเจ้า Monte Absolute Custom อีกหนึ่งเวอร์ชันของเรานะครับ เป็นงาน custom ที่ค่อนข้าง ทำมาเป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับ แล้วก็คันนี้มีไฮไลท์นะมีไฮไลท์พิเศษในการใส่อันนี้เป็นคันแรกของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอบๆกันก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Absolute ตัว SL นะครับว่าแต่เป็น SL ที่เป็นรุ่นประตูหลังก็คือมีทั้ง slide room มีทั้งประตูหลังที่มีโซนปิดกั้นด้วยนะครับ เอาข้อดีของตัวที่เป็น slide room มาใช้ แล้วก็เอาข้อดีของประตูหลังปิดกั้นมาใช้ด้วยนะครับผมด้านนอกจะเป็นสีเทาเข้มนะครับคันนี้ก็ใส่ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ สีดำดุเลยใช้ได้เลยนะฮะใส่สปอตไลท์ทั้งระบบของ Iron Man ด้วยนะครับ มีชุด slide room นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว ช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ก็ยังเว้นไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์นู่นนั่นได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเสียบ power plug นะครับ ตัวที่ให้ ชาร์จไฟนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องเติมน้ำเนาะ นี้ด้านหลังของเรานะครับ อันนี้ที่เรามองเนี่ยมันก็จะดูเหมือน rack มอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับ แต่คันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาตรงนี้นะครับ มันคือ rack มอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้รีโมทในการ ยกมันขึ้นมานะครับ ตอนนี้คือผมเข็นขึ้นไปล็อกแล้วล่ะนะครับ เข็นไปแล้วล็อกเสร็จสับปั๊บผมก็จะยกมันขึ้นนะครับ ด้วยวิธี นี้ <laughs> ผมกดรีโมทตามนี้นะฮะ กระบวนการเท่านี้เองนะฮะการเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์ลง ลองดูเอาลงหน่อยไหมแต่กล้องถอยหลังด้วยนะเอาลงนะเอาลงนะ เห็นไหมฮะเอาลงมาแตะที่พื้นเลยแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็เข็น มันก็จะขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยสะดวกหัวใจนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นเอาวางนี้ก่อนละกันนะฮะ ไปต่อตรงอื่น อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะฮะเรื่อง rack มอเตอร์ไซค์ถ้าใครสนใจก็ทักทายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถค่ายไหนแบบไหน ทักมาเลยครับผมยินดีจับใส่ให้นะครับ ขอแค่ว่าน้ำหนักบรรทุกตรงท้ายเรามันไหวนะ ถ้ามันไหวก็จับใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แน่นอนแคมป์สไตล์ผมก็คือว่า ไม่เหนื่อยไม่ลำบากนะครับทำงานมาก็เหนื่อยแล้วลำบากแล้วมาเที่ยวยังต้องลำบากอีกอ่ะมาเริ่มที่เอาขาค้ำลงก่อนดีกว่าเอาไปเปิดสวิตช์อีก เอาขาค้ำลงนะครับ ตาม step เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม คือการที่เราแคมป์เนี่ยแล้วเราไม่มีขาค้ำยันเนี่ยเวลามันเดินก็จะโยกเยก หรือว่าถ้ามีแค่2ขาหลัง ไอ้ข้างหน้าเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้ค้ำมันก็โยกเยกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องมีนี่4ขาเลยนะ อ้าวถือรีโมทอีกอันนึงนะรีโมทอีกอันนึงทำไมนี่ไว้สตาร์ทเครื่องปั่นไฟนะครับผมกดค้าง3วิ หลังจากนั้น นี่ เห็นไหม <laughs> ความสะดวกสบายขั้นสุดของเรานะครับตอนนี้เครื่องปั่นไฟสตาร์ทแล้วถามว่าสตาร์ททำไมในกรณีถ้าเกิดเราเดินทางไปนะครับเราขับรถไปแล้วเราต้องการให้มีไฟฟ้านะครับชาร์จไว้ระหว่างขับก็สตาร์ทไปขับไปก็ได้นะครับจะได้ไฟ2ทางเลยทั้งจากไดชาร์จด้วยแล้วก็เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับผมมันก็จะมีการชาร์จเข้ามาร่วมกันก็ทำให้แบตเราเต็มเร็วขึ้นนะครับแต่แน่นอนคือถ้าเสียงอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นแบบนี้ไม่แนะนำนะครับให้จอดแล้วแคมป์ใช้ไฟนอกจากฉุกเฉินจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีคนอื่นอยู่รอบๆเรานะครับถ้าอย่างเงี้ยมันรบกวนคนอื่นนะครับผมอันนี้แนะนำให้สตาร์ทไปขับไป ตอนขับเนี่ยผม ยืนยันแล้วว่าแทบจะไม่รู้สึกว่าไอเนี่ยมันสตาร์ทอยู่เลยนะเพราะเขาขับไปปุ๊บมันจะมีเสียงอื่นๆทำให้เสียงเนี้ยแทบไม่ได้ยินเลยนะครับอ่ะโอเคสตาร์ทแล้วก็ ดับมันได้นะครับคันนี้ก็จะมี awning ไฟฟ้าด้วยนะฮะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ ปึ๊บ นี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องใช้ว่าขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจในการหมุนในการกางก็เอาไฟฟ้าเข้าไปแต่แน่นอนคำเดิมนะ ไม่มีอะไรดีไปหมดนะมีข้อเสียเสมอ กาง awning ไฟฟ้าไป ก็แล้วแต่เราจะปล่อยมือตรงไหนนะอยู่ที่เราจะ ให้กางเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไปได้2เมตรกว่าเลยมาด้านในรถนะครับด้านในรถคันนี้ก็จะเป็น slide room แบบนี้นะครับมี slide room กาง slide room ออกไปด้วยนะครับคันนี้นี่โอ้โหใส่ option ไว้แน่นแน่นเอียดนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่แล้วก็ขาตัวนี้ก็ขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็ยุบลงตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนอีกหนึ่งที่นอนเวลายุบลงนี่ไม่ต้องกดอะไรใช้ไฟฟ้ากดปุ๊บสไลด์ที่นอนมาดิกล้อง insert ตามอีกทีหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็นหัวนอนเหมือนเดิมนะครับหัวเปิดผ่าได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับดึงมาก็ยังเป็นที่นอนเหมือนเดิมแบบนี้ นี่เป็นที่นอนนะครับมีม่านปิดสวยงามนะครับ นี่ปิดให้ดูหน่อยวันนี้ถ่ายละเอียดละเอียดให้ดูหน่อยละกันนะ คร่าวๆนี่นะ สาเหตุที่ต้องเว้นรูไว้นะเคยพูดไปแล้วล่ะพูดใหม่ เอาไว้ให้แอร์ตัวนี้ฮะเข้าคนเนี่ยจะได้หายใจออกถ้าเป็นทึบไปหมดเนี่ยก็ไม่มีการหายใจเลยอันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋นะพี่เอ๋คนคิดคนแรกให้ผมตั้งแต่นั้นมาก็ใส่อันเนี้ยมายาวเลยครับคันนี้เนี่ยก็มีตัวข้อพิเศษอีกอย่างคือมีจอโปรเจคเตอร์ไฟฟ้า built-in นะฮะเดี๋ยวผมกดรีโมทให้เขาลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจอโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ะไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดรีโมทให้ลงนะครับ ก็จะได้อันนี้หลบก่อนเดี๋ยวจะหนีบซะนี่นะฮะแบบนี้ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะทำงานด้วยไฟฟ้าหมดนะครับพยายามที่จะให้มันแบบเขาเรียกอะไร ใช้งานง่ายสะดวกที่สุดนะครับ อยู่ที่เราเนี่ยเราจะลงเท่าไหร่ก็ดู ส่วนจอฉายก็สุดแล้วแต่จะเลือกนะครับ สมมติผมให้ลงมาแค่นี้พอผมก็สั่งหยุดนะจอฉายก็ปรับอะไรเม้นก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้โต๊ะก็ลงมาเหมือนกันนะครับตัวโต๊ะตัวนี้ที่เอาลงที่บอกเมื่อกี้เนี่ยฮะมันคือเอาไว้ ใช้เป็นที่นอนเสริมนะครับพอมันกดลงยุบไปสุดเนี่ยมันจะลงไปเสมอกัน ผมก็แค่ดึงตัวนี้มา ตัวนี้ออก เก็บรีโมทก่อน อันนี้นะฮะ อันนี้เราก็มาปูแบบนี้แต่เวลาปูเนี่ยเราก็ปูด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้จะได้เรียบนะเดี๋ยวปูให้ดูก่อนว่าประมาณไหนพอนะครับ พอมันลงสุดเสร็จปุ๊บก็เนี่ย ก็จะได้ที่นอนแล้วนะที่นอนที่ผู้ใหญ่นอนได้นะไม่ใช่ว่านอนได้เด็กนะโอเคเวลาปูที่นอนก็ประมาณนี้ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง เก็บข้าวเก็บของเก็บรองเท้าอะไรก็ว่ากันไปอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ฉายไปนะครับคันนี้ก็ขอบคุณพี่ป้อมนะครับ มาถึงด้านนี้นะด้านโซนตรงกลางนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับคันอื่นแหละแต่ว่าด้วยความนี้มันมี slide room ใหญ่นะครับตรงนี้เนี่ยสิ่งที่หายไปก็คือตู้เสื้อผ้าแต่ว่าหายไม่หมดนะมันจะเหลือเล็กลงหน่อยนะแทนที่ตู้มันจะใหญ่กว่านี้ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอที่จะแขวนสูทแขวนได้หลายตัวอยู่นะฮะซึ่งถ้าแลกกันกับที่นอนขนาดยาวที่นอนได้เนี่ยผมว่าก็คุ้มแลกนะฮะด้านนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ทุกอย่างเป็นปกตินะครับผมด้านนี้ก็เป็นประตูกั้น เลื่อนแบบนี้ได้นะฮะ ปิดเปิดอย่างนี้ได้อันนี้ก็กระจกเต็มบานนะมาดูโซนด้านครัวด้านครัวก็มีเตา มีอ่างล้างจานนะครับ มีตู้เย็นนะอันนี้คือเป็นมาตรฐานบนไมโครเวฟมีช่องเก็บของ วันนี้ถ่ายคลิปเปิดให้ดูทุกช่องอันนี้ก็จะเป็นตัว ยกขึ้นวางของตอนปรุงอาหารนะฮะนี่ก็ยุบลงได้นะครับแล้วก็ฝานี้ ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ปรุงอาหารได้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ รองเท้า นี่ก็ ยุบลง โอเค ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บรองเท้ารีเสิร์ตตามนะครับโอเค มาโซนนี้นะโซนนี้ก็พัดลมดูดอากาศนะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ยัง เปิดแล้วนะครับกดรีโมทปุ๊บดูดออกนะมี wind sensor ด้วยอุณหภูมิได้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บอุปกรณ์อาบน้ำเป็นชั้นวางทั้งหลายนะตรงนี้ที่ไม่มีชั้นนี่มีลูกค้าถามเหมือนกันทำไมไม่ใส่ชั้นนี่เหตุผล หลบไว้เพื่อความพอดีแบบนี้นะฮะถ้าใส่ลึกลงมากลายว่าแขนเราไม่ติดนะเราเว้นไว้ถึงเล็กถึงนี้ฝั่งนี้ก็ห้องอาบน้ำแบบแยกส่วนกล้องมาดูกันหน่อย เนี่ยผมเข้ามาแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องฟอดงฟอเดนอะไรทั้งหลายก็ว่ากันไป นะพัดลมก็ดูดออกแล้ว คันนี้ถ้าสังเกตเนี่ยทุกอย่างก็ทำงานอัตโนมัติหมดนะครับทุกอย่างทำให้มันดูเป็น อัตโนมัติให้มันง่ายกับการใช้งานของลูกค้านะครับ ด้านในก็น่าจะครบถ้วนนะตากล้องน่าไม่ลืมพูดถึงอะไรนะโอเคไปข้างนอกกันต่อเราก็มาถึงด้านนอกกันต่ออีกทีนึงเมื่อกี้เอามอเตอร์ไซค์ลงแล้วขี้เกียจแกะนะขี้เกียจแกะจริงๆมันก็แกะตัวสเตย์ลังนี่ก็ปลดออกเข็นออกแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของแหลกมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับเราก็จะเก็บกับเราแค่กดรีโมทขึ้น เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวล็อกอีกทีนึงนะมี safety 2ชั้นแต่ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนมีไฟลงไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรเรียบร้อยนะครับภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยก็ลงตัวถูกต้องเหมาะสมที่สุดแล้วนะคันนี้นี่ใส่ option เยอะเยอะมากระบบอำนวยความสะดวกช่วยเหลือเยอะมากนะครับคือด้วยความที่เป็นเรานะครับเราก็สามารถจัดการใส่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนว่าคือ ทำงานก็เหนื่อยแล้วเวลาไปเที่ยวต้องเหนื่อยอีกมันไม่ไหวนะครับใช้คำนี้แล้วกันนะกับคนที่คิดว่าเป็นจริตเดียวกับผมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเหนื่อยชอบลำบากออกกำลังกายก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ในมุมของลูกค้าท่านนี้พี่ป้อมนะครับก็อยากให้มันออกมาแบบง่ายที่สุดสบายที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับนี่ดูรอบอีกทีนึงสีสันสวยงามทีเดียวนะครับ นี่แบบนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างก็เซ็ตให้เรียบร้อยใส่สปอตลงสปอตไลท์ให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะคันนี้ได้ rack ไฟฟ้าด้วยนะครับ rack มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ย ย้ำอีกทีนะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะ rack มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับอยากให้ขึ้นลงได้สะดวกรวดเร็วทุกๆอย่างเลยนะไม่ใช่แค่แบบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับยังยืนยันคำเดิม เราวงการเดียวกันนะครับเราอยู่ด้วยกันเราช่วยกันสร้างวงการรถบ้านนะครับ ไม่ต้องมีใครเก่งกว่าใครหรือใครอะไรผมแค่ถนัดของผมใน way นี้นะครับส่วนใครถนัดแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับผมโอเควันนี้ก็จะลาไปด้วยท้าย rack มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแสนสบายอันนี้แล้วกันครับผมขอบคุณครับแล้วพบกัน
เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว ภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุข รับแลกความฝันที่ CLASSICCAR